ไม่มีตัวละครดีๆเหรอ ต้องนี่เลย ร้านบิวปกรณ์ เว็บขายตัวละครใน map Toilet Tower Defense ไม่ว่าจะเป็น Engineer Upgrade Titan Cameraman และตัวอื่นๆอีกเพียบ สามารถเลื่อนดูตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือใครงบน้อย ต้องการวัดดวง สามารถคลิกมาตรงนี้แล้วสุ่มได้เลย แต่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนสุ่มนะ มีเพจคอยตอบปัญหา ใครมีปัญหาอะไรสามารถทักเพจมาได้ ราคาดี งานไว ใครที่สนใจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปสั้นๆอีกหนึ่งคลิปสำหรับแนะนำสำหรับผู้เล่นที่พอที่จะมีงบในการเขาเรียกว่าอะไรอะสนับสนุนเกมแล้วกันเออแล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์กับตัวเองด้วย นั่นก็คือการซื้อ game pass นั่นเองนะครับผมตามชื่อคลิปเลย การซื้อ game pass เนี่ยจะมีประโยชน์หลาย ๆ อย่างตาม game pass ของมันที่มันบอกเลยนะครับผมแล้วก็ game pass ถ้าเราซื้อมาแล้วมันจะอยู่ติดตัวเราถาวรนะ ซึ่งถ้าใครที่มีงบเนี่ยก็ผมแนะนำว่าให้ควรซื้อไว้นะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้กดร้านดีกว่าจะถูกกว่านะครับผมลองพยายามลองหาร้านที่มันไว้ใจได้ดูครับในกลุ่มเนาะมันก็จะถูกกว่าเราเติมเองแต่ถ้าใครแบบเออ Robux เยอะอะไรเยอะเงี้ยจะซื้อเองก็จัดไปผมปลอดภัยด้วย โอเค มาเข้าเรื่องของเรากันนั่นก็คือตัวของ game pass ที่เราควรมีติด ไอ ดี ไว้เราจะทำจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับ เริ่มแรกเลยครับผม Double Coin game pass เนี่ยควรมีนะครับผมเพราะว่ามันทำให้เงินที่เราได้จากการเล่นจบด่านเนี่ย จากตอนแรกเราได้ที่ หกร้อย ใช่ไหม แต่พอเรามี game pass ไอ้ Double Coin ไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะกลายเป็นได้เงินต่อด่านเนี่ยเป็นพันสองอ่าแล้วยิ่งเราใช้คู่กับตัว coin boost เนี่ย ก็จะทำให้ตัว game pass ไอ้เงินที่เราได้จากไอ้ตอนจบด่านเนี่ยจากพันสองก็จะกลายเป็นพันแปดนะครับผมอ๋อตัว coin boost เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มี game pass อ่ะมันก็ได้พันสองเท่ากันนะ แต่พอเรามีมี game pass ด้วยมี coin boost ด้วยเนี่ยมันจะนับเป็นคูณสามนะครับ มันจะไม่นับเป็นคูณสี่นะ เพราะฉะนั้นมันก็มันก็จะเอาหกร้อยคูณสามก็กลายเป็นพันแปดนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เออสำหรับตัว Double Coin นะ แล้วก็อันที่สองนะครับนั่นก็คือ Lucky นะครับผม Lucky ก็คือตัวเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตัวเพิ่มเปอร์เซ็นต์การได้ตัวจากที่สุ่มนะครับ ก็คือมันจะไม่ได้เพิ่มทุกตัวนะ มันจะเพิ่มแค่ตัวที่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเท่านั้น อย่างเช่นในตู้เนี้ยเห็นไหม มันจะมีอยู่ประมาณ สี่ ตัวที่อยู่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือตัว Epic Legend Mythic แล้วก็ตัว Godly เห็นไหม ของผมมันจะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเป็นปกติเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่อ่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับผม game pass สองอันเนี้ยบอกเลยว่า ควรมีมากๆครับ สำหรับใครที่แบบคิดว่าคิดว่าจะเล่นเกมเนี้ยยาวๆนะ แนะนำว่าควรซื้อ game pass อันเนี้ยสองวันเนี้ยไว้เลยครับผม ต่อไปเป็น game pass วี ไอ พี นะครับ game pass วี ไอ พี เมื่อก่อนเนี่ยมันจะได้แค่บวกหนึ่ง coin in เอ เอฟ เค Farm แค่นั้นเลย แต่ว่าตอนนี้เขาได้อัปเดตมาก็คือมี วี ไอ พี Name Tag ซึ่งผมไม่มีนะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็มีตัวของ วี ไอ พี Reward นะครับผม ก็คือตรงนี้เห็นไหม วี ไอ พี Reward เนี่ย เฉพาะคนที่มี วี ไอ พี เท่านั้นถึงจะรับได้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันได้อะไรเนาะ ใครที่ลองไปจัดมาแล้วก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับว่าไอตัวของ วี ไอ พี Reward เนี่ยมันได้อะไรนะครับผม โอเค มาอันสุดท้ายเหมาะอันที่ผมมองว่าไม่จำเป็นที่สุด ในตอนเนี้ย ก็คือตัวบวก หนึ่งพัน Storage นะครับผม Storage อ่ะอันที่มันถูกก็คือบวก หนึ่งพัน Storage เนี่ย สำหรับใครที่เป็นสายสุ่มไม่ไม่ชอบขายตัว แล้วก็แบบ อ่าสายกึ่งกึ่งพ่อค้าอ่ะอาจจะอยากมีไว้นิดหนึ่งเนี่ยเพราะมันจะขยายช่องเก็บตัว unit อ่ะจาก หนึ่งพัน เป็น สองพัน แต่ผมมองว่าผู้เล่นอย่างเราๆที่แบบ เล่นเพื่อความสนุกขายตัวทิ้งย่อยตัวทิ้งเพื่อเก็บเงินเอาเงินมาสุ่มต่ออย่างเงี้ย ไม่จำเป็นนะผม แค่ หนึ่งพัน เนี่ยมันก็ เหลือพื้นที่ให้พอใช้เยอะแยะละเห็นไหมนี่ขนาดผมดองตัว epic ไว้เยอะเลยนะเนี่ย ก็ยังเหลือใช้ไปแค่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เองเลยยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นตัวบวก หนึ่งพัน storage เนี่ย ผมมองว่าถ้าเกิดเราแบบไม่ได้แบบอยากได้จริงๆเนี่ยไม่ต้องซื้อไว้ครับผม เปลืองตั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux แพงมาก เอา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux เนี่ยไปซื้อตัวพวกนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยไอตัวโดรนยังดีกว่าเลยเออ เอา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux ที่เราจะซื้อ storage เนี่ยนะมาซื้อตัว Camera Repair Drone ดีกว่า คุ้มกว่าเยอะครับผม โอเค ต่อไปก็คือ อ่าไม่มีเนาะการซื้อเพชรพวกนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเรา มีเงินจริงๆเนี่ยอาจจะซื้อก็ได้แต่ผมไม่แนะนำให้ซื้อนะครับผมเพชรเนี่ยมันตอนเนี้ยมาไปทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นอกจากการ เทรดตัวละครกับสุ่มตัวนี้เนาะกับสุ่มตัวของไอตัว Exclusive Spider Create เนี่ยซึ่งมันใช้เพชรอยู่ แต่ว่า เพชรเนี่ยยังมีวิธีหาหลายวิธีก็คือเราสามารถมาเล่นเก็บเงิน แล้วก็เอาตัว mythic เนี่ยไปแลกเป็นเพชรได้ mythic หนึ่งตัวเนี่ยมีค่าเป็นพันเพชรขึ้นไปยกเว้นตัว Cinema ซึ่งตอนนี้ เห็นเขาบอกว่า Cinema มันปรับใหม่ให้มันสามารถยิงตัวแว่นไอตัวแว่นได้ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าราคามันจะขึ้นไหมหรือว่ายังเหมือนเดิม โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ คลิปแนะนำ game pass ที่ควรมี ซึ่งผมแนะนำจริงๆเลยว่าสำหรับใครที่คิดว่าจะเล่นเกมเนี้ยยาวๆเล่น map เนี้ยยาวๆอ่ะแบบ หนึ่งเดือน up สองสามเดือน up อย่างเงี้ยควรซื้อไว้ก็ดีครับผม เพราะว่าถ้าไปกดร้านอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้แพงมากเนาะหรือว่าจะเติมเองอ่ะ ร้อยห้าสิบบาทหรือสามร้อยบาทเนี่ยก็ซื้อได้ละสำหรับทั้งสองอัน แต่สามร้อยบาทสำหรับเด็กๆก็คงแพงอยู่แล้วสามร้อยบาท เอ่อผมแนะนำว่า เออลองหาร้านดีกว่า อย่างร้านเนี่ย อันเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทเอง อันนี้ก็คงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทเนี่ยรวมๆรวมๆกันแล้วแค่ประมาณ แปดสิบ บาทเนี่ยเก็บค่าขนมสักประมาณ สี่ห้า วันก็คงจะได้อยู่ เออ แต่ว่าต้องดูดีๆนะครับผม อย่าไปเชื่อเขาว่าแบบ เอ้ย โอนมาก่อนแล้วเดี๋ยวพี่เทรดทำให้อะไรเงี้ย อย่าไปเชื่อนะครับผม ให้เรากลางแอดมินกลุ่ม หรือไม่ก็ ถ้าเกิดเป็นไปได้จริงๆอ่ะ กลางแอดมินกลุ่ม หรือไม่ก็ถ้าเกิดแบบเขายืนยันยืนกรานว่าจะแบบให้เราโอนก่อนดีๆเนี่ย ให้เราเช็คเครดิตดีๆครับผม อาจจะแคปภาพของคนคนนั้นไปโพสต์ลงในกลุ่มที่เราหา หรือไม่ก็ เออ เอาให้ให้เขาไปโพสต์หาเครดิตสดๆอย่างเงี้ย เพราะว่าเครดิตใน Facebook อะมันสามารถปั๊มได้ครับผม อะไรก็ไม่มีความแน่นอน นอกจากว่าเราจะกลางแอดมินกลุ่ม แอดมินกลุ่มก็แอดมินกลุ่มเราก็ต้องเช็คดีๆด้วยนะว่าแอดมินกลุ่มเป็นตัวจริงไหม อย่าอย่าไปแบบ เอ้ย เห็นเขาแบบชื่อเหมือนแอดมินกลุ่มเลยโอเค เชื่อ ต้องกดเช็คด้วยนะครับผม ส่วนวิธีการเช็คที่ผมใช้เป็นประจำนะก็คือ ให้เราอะทักไปหาแอดมินกลุ่มก่อน ทักไปแบบแต่ว่าเราตกลงกับคนขายใช่ไหมว่าแบบเออเราจะเอากลางคนนี้นะ ให้เราทักเฟซของแอดมินกลุ่มจริงๆไปก่อนแล้วทีนี้เนี่ย พอคนขายหรือว่าเราดึงแอดเข้าเข้าแบบแชทกลุ่มอย่างเงี้ย เราก็คลิกดูไอตัวของแอดมินกลุ่มอีกหนึ่งครั้งว่าแชทอ่ะมันตรงกับที่เราทักไปหาเขาไหม เพราะว่าเขาอาจจะสร้างเฟซมาหลอกเราก็ได้เนี่ยครับผมมันต้องเช็คดีๆนะ ซื้อขายออนไลน์สมัยนี้ยิ่งโกงโกงกันเยอะ แล้วผมก็เห็นคนในช่องผมโดนโกงเยอะกันเยอะมากหลายๆคนเลยก็เลยแบบ เออ อยากจะทำมาเตือนภัยด้วยนะครับผมสำหรับการซื้อของขายของเนาะ ก็หลายๆมันเกมมันไม่ไม่ได้สนับสนุนให้เราซื้อขายกันด้วยเงินจริงๆหรอกแต่ว่าบางคนอยากเก่งไวผมก็เข้าใจเนาะแบบอยากเป็นตัวละคร starter ดีๆ เริ่มต้นดีๆ แล้วก็ฟาร์มยาวๆอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องแบบใช้เงินจริงๆในการช่วย เพราะฉะนั้นก็พยายาม save ตัวเองโดยการใช้กลางแอดมินกลุ่ม หรือไม่ก็หาคนที่ไว้ใจได้จริงๆ มีเครดิตจริงๆ เอาไปโพสต์ในกลุ่มเลย หรือให้เขาหาเครดิตสดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเคเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำสั้นๆนะครับผม เออ เราก็หวังว่าหลายๆคนคงจะฟังดูจนจบตรงนี้เนาะ เพื่อแบบจะได้แบบป้องกันตัวเอง save ตัวเองจากการโดนโกงนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย ไว้เจอกัน